ทันตแพทย์มีรายได้เท่าไหร่ แล้วเรียนที่ไหนได้บ้าง ไปดูกัน รู้หรือไม่ครับว่าอาชีพทันตแพทย์กำลังเป็นที่ต้องการของทั่วโลกเลย เพราะเป็นอาชีพเฉพาะทางยิ่งในต่างประเทศแล้ว ค่าตอบแทนยิ่งสูงหลายเท่าตัว ส่วนในไทยก็มีรายได้ตั้งแต่ 40,000 ถึง 80,000 บาทเลยนะครับ เพราะเป็นอาชีพที่มีรายได้อยู่หลายช่องทาง เริ่มต้นจากฐานเงินเดือน หากทำงานในโรงพยาบาลรัฐ จะมีค่าตอบแทนตั้งแต่ 18,000 บาทขึ้นไป ส่วนในโรงพยาบาลเอกชนจะได้ตั้งแต่ 22,000 บาทขึ้นไป ค่าใบประกอบวิชาชีพ 5,000 บาท ค่าเบี้ยเลี้ยง กรณีที่เราประจำในพื้นที่ธุรกันดารมาก เราจะได้ค่าเบี้ยเลี้ยงตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาทเลย ค่าไม่ทำเวชปฏิบัติหมายถึงถ้าเราไม่ทำงานให้กับคลินิกเอกชน เราจะได้เงิน 10,000 บาท นอกจากนี้ยังรวมไปถึงค่าทำงานล่วงเวลาในบางกรณี เช่น มีเคสคนไข้ฉุกเฉินเข้ามา จะได้รับเงินเพิ่มวันละ 500 บาทอีกด้วยนะครับ